เปรี้ยว
เนี่ยมีปิกอัพแม่พาหนูไปอยู่อุตรดิตถ์ แม่จะขายก๋วยเตี๋ยว งั้นก็หาไข่ดำเหมือนขายอะถ้ายังไม่มีคนทำจ้า แม่ถึงอยากลองขึ้นมาขายกับมัน หัดขายพอรู้หลักแล้วก็มาทำเอง เอาไหม
อืม
ไม่มีใครลวกขายแบบนั้น โอ้เก่ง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  มามา หมดแล้ว ไม่เอาอันใหม่ฮะ นี่นี่นี่ นี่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 ลืมหน้าใส่โทรศัพท์ มามา
มัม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  มัมมัม มัมมัม
น้ำมันที่ลูก
ทำเปรี้ยวด้วยทำเปรี้ยวด้วยเปรี้ยวด้วยเฮ้ยเปรี้ยว
<laughs>
<laughs> ทำเปรี้ยวทำเปรี้ยวลูก เปรี้ยวให้เปรี้ยวยังไง เปรี้ยวยังไง ทำเปรี้ยวไว้ทำเปรี้ยว
ใส่ลูก หัวทิ่มนะทำแบบนี้ พอแล้วพอแล้ว